ลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงนี้นะครับเกิดจุดเพนในจุดวินาศ นะครับ วินาศแปลว่าการหนุนหลังสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับนับจากนี้ไปสามสิบวันเนี่ยมันจะมีคนมาหนุนหลังสนับสนุนคอย support คอยเป็น back ให้การช่วยเหลือ ได้รางวัลบางอย่างได้โชคบางอย่างแบบไม่คาดคิดแบบคาดไม่ถึง นะครับ แต่ต้องระวังของหายนะครับ ระวังสิ่งของมีค่าหายบางคนเกิดรักลับๆมีเพศตรงข้ามมาสัมพันธ์แบบลับๆหรือได้การหนุนหลังจากต่างเพศก็ได้มันแปลงก็ได้ ใครที่มีอุปสรรคปัญหาใดๆมันจะเริ่มคลี่คลายไป นับจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะจะค่อยๆคลี่คลายไป นะครับเพราะว่าแนวการเกิดเพนอยู่จุดอริด้วย นะครับ แล้วก็ ในดวงเนี่ย ดาวพุธเนี่ยคือชื่อเสียงเป็นดาวสุภะ เล็งกับดาว พระจันทร์เป็นคู่มิตร จะมีคนคอยคอยช่วยเหลือส่งเสริมหรือพูดถึงคุณในแง่ดีด้วย นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ใครที่มีหนี้สินคดีความหรืออุปสรรคใดๆเนี่ยมันจะมันจะมีตัวช่วยหรือมันจะสามารถ ไกล่เกลี่ยคลี่คลายไปได้ หรือเบาบางไปได้นะครับจากเนี้ย ด้วยตำแหน่งของดวงดาวมาลักษณะนั้น การดีลงานแบบลับๆการติดต่ออะไรต่างๆแบบลับๆหรือใต้โต๊ะ การวิ่งเต้นทุกประเภท การประมูลการทำอะไรต่างๆแบบลับๆที่ไม่เปิดเผยมากนักมีความสำเร็จเป็นโชคเป็นชัยให้กับดวงชะตา แต่ช่วงนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คุณน่ะต้องระวังพังเสียหายไม่ว่าจะเป็นมือถือหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอาจจะพัง แล้วก็ระวังลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยด้วย มันแปลว่าการงานคุณน่ะอาจจะติดขัดหรือมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานของคุณมีคนมาเพ่งเล็งในการทำหน้าที่ของคุณ หรือมีศัตรูในวงการในวงงานในสายงานในสายอาชีพคือตอนนี้คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามคุณอาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นในเรื่องในวงงานในวงการในสายงานที่คุณทำมีคนไม่ชอบคุณ ใครที่มีบุตรบริวารอาจจะมีบุตรบริวาร จุกจิกใจมีเรื่องจุกจิกใจหรือบริวารบางคนถือดีกล้าต่อปากต่อคำหรือบริวารเนี่ยเจ็บป่วยก็ได้ นับจากนี้ไปเนี่ยไม่เกินเดือนกรกฎาคมคุณอาจจะได้ไปทำบุญนะ ได้ไปในที่เก่าด้วย เช่น สถานที่ที่คุณเคยไปมาแล้วคุณกลับได้ไปอีก บุคคลที่คุณได้เจอเจอมาแล้วคุณอาจจะได้เจอเจออีกที่ไม่ได้เจอเจอนานๆเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยแบบนานๆอ่ะ และช่วงนี้ไปเนี่ยตั้งแต่วันเนี้ยเป็นช่วงที่คุณจะเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำคือถ้าคุณจะทำอะไรถ้าคุณจะจัดการอะไรเนี่ยให้คุณเชื่อเซนส์เชื่อความคิดเชื่อจิตวิญญาณของคุณให้มากนะครับจะมีความสำเร็จและคุณมีโอกาสได้เจอ พระ ปฏิบัติจริง นะครับ หรือได้ไปทำบุญที่วัดได้ปฏิบัติธรรมภาวนานับจากนี้ ไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาเนี่ย หรือคุณอาจจะได้ไปยังโบราณสถานดินแดนเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะได้รับวัตถุมงคลคุณอาจจะได้บูชาวัตถุมงคลเข้าบ้านหรือว่าคุณจะได้ของมงคลเข้าบ้าน ช่วงนี้คุณจะฝันแปลกๆฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณฝันเห็นสิ่งต่างๆที่มันเป็น เรื่องแบบ อภินิหารน่ะมันเป็นพวกผีวิญญาณนางฟ้าเทวดาอะไรประมาณนั้นนะครับ ระวังแมงป่องตะขาบสัตว์มีพิษเข้าบ้านด้วย แต่ว่ามีโอกาสได้ มีสัญญาเก่าๆความทรงจำเก่าๆได้หวนเข้ามาในสมองของคุณให้คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆมีเรื่องราวเก่าๆหวนไปหาอดีต มีบางอย่างมีเหตุการณ์บางอย่างมันกระตุ้น เข้ามาหาทางตา นะครับแล้วให้คุณแบบว่าคิดไปถึงอดีตอ่ะ หรือได้ยินเป็นเสียงทางหูแล้วมันมีเหตุการณ์ให้หวนไปคิดถึงอดีตอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะในดวง ในดวงดาวเนี่ยใครที่มีคู่ระวังทะเลาะกันหรือคู่คุณจะเพ่งเล็งจ้องจับผิดด้วยในช่วงนี้ไปสามสิบวัน นะครับหรือคู่เจ็บป่วย ช่วงนี้อังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะยังเดินเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาไปจนถึงสิบสามกรกฎาคมช่วงนี้คุณอาจจะมี โอกาสถูกหวยมีโชคลาภหรือได้ลาภผลได้ผลประโยชน์บางอย่างมานะครับ และก็ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยมันจะแปลว่าได้ผลประโยชน์บางอย่างจากบ้านจากรถจากหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะเลขบ้านเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถออกสลาก นะครับหรือว่า ใช้เสี่ยงหวยก็ใช้เลขอายุแม่พศเกิดแม่วันเดือนปีเกิดแม่เป็นเลขอายุย่างอายุเต็ม นะรถที่เขาขับเลขบ้านเลขรถเราก็ได้คืออยู่ในกลุ่มนี้เป็นเลขให้โชค บางท่านจะได้ของชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้านนะจากตำแหน่งดวงดาวเนี่ย เป็นของชิ้นใหญ่ๆ เข้าบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน บางคนได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะเลยจากนี้ไปนะครับ นะไม่เกินเนี่ยไม่เกินกลางเดือนกรกฎาเนี่ยอาจจะได้หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่หรือว่ามัน เลขบ้านเลขรถให้โชคก็ได้ แล้วก็ จะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์สิ่งปลูกสร้างยวดยานพาหนะอย่างนี้ก็ได้นะหรือได้ลาภจากญาติพี่น้องได้ลาภจากคนละแวกบ้านเดียวกันเช่นเขามาช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับคุณ ยังดาวราหูยังถูกเสากับอังคารอยู่ข้างหน้ากับข้างหลัง รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะ เป็นดวงชะตาที่ช่วงนี้มันจะมีรายจ่ายเยอะมาก แต่หลังวันที่เก้าเนี่ย วันที่เก้ากรกฎาคมดาวพระศุกร์จะมาเล็งดวงชะตาได้ตำแหน่งราชาโชค ช่วงนี้การงานคุณจะเป็นไปในทางดีและการเงินคุณจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับ นะฮะเกิดขึ้นในดวงชะตาการทำงานร่วมกับต่างเพศเพศตรงข้ามหรือการมีหุ้นส่วนเนี่ยช่วงนี้จะดีหลังวันที่เก้า นะครับ บางคนมีเด็กมาชอบหรือถ้าแก่ก็แก่ไปเลยแก่มากๆบางคนเจอรักเก่าแฟนเก่านะฮะเกิดขึ้นในดวงชะตา แต่ในช่วงนี้มันดีในเรื่องของการขอ การวิ่งเต้นอะไรต่างๆแบบลับๆการเดินเรื่องลับๆการเดินเอกสารลับๆแม้กระทั่งการ ขอความช่วยเหลือสนับสนุนบางอย่างกับใครบางคนแบบลับๆนะหรือว่ามันจะแปลว่ามีคนมาหนุนหลังคุณครับสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ผมเลยนะครับก็ทักไลน์ผมไปตามลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok นะฮะคือเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงที่เขาได้รับไฟล์เสียงก็บอกขอบคุณมากครับฟังแล้วสบายใจขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงหมดเลยได้คลิปเสียง ไปเขาก็บอกว่าตรงกับชีวิตมากครับขอบคุณครับเนี่ย คนนี้เขาบอกว่าทำนายตรงมากๆเลยค่ะเนี่ย นี่ก็ไปดูเอานะครับ
วันนี้ผมเอาเครื่องรางโบราณนะครับมาให้ดูนะครับที่เห็นด้านข้างด้านขวาของผมเนี่ยด้านหลังด้วยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับนะที่มีประสบการณ์บอกกล่าวเข้ามาเพียบนะครับแล้วก็มีประวัติในการใช้นะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นยันโบราณเป็นมหายันเป็นยันที่เป็นอักขระย่อที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับและเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญไม่เหมือนยันทั่วไปคือเขียนด้วยลายมือนะครับใช้ฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาท่านในการเขียนยันนะครับดูจากดวงดาวดูจากดวงในพื้นดวงแล้วก็เขียนยันในช่วงที่ดวงดาวดีกว่าดวงนะครับลงฤกษ์ดูฤกษ์การเงินที่ดีกว่าเงินเดิมนะครับทำให้มันปกปักรักษาดวงชะตาเวลาเขาสร้างเครื่องรางเขาก็จะใช้ฤกษ์ที่ดีแต่อันนี้มันเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคลเลย นะครับก็จะดีกว่าเครื่องรางทั่วไปนะครับเพราะดูจากเฉพาะบุคคล จากที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมีประสบการณ์บอกกล่าวมาค่อนข้างเยอะนะนะครับ นะผมจะให้ดูนะนะครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพูดปากเปล่าแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ นะอันนี้ อันนี้คุณนายนาที่อยุธยานะนะครับอันนี้เขาให้เปิดเผยก็เลยเปิดเปิดเผยบางคนไม่ให้เปิดเผยก็ไม่เปิดเผยนะได้รับยันมงคลวันที่สิบสี่นะครับ นะ มีเงินเข้าบัญชีประมาณ ห้าแสน นะนะครับยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากต่อมา อันนั้นธุรกิจนะครับแต่เนี้ยวันนี้ถูกสามตัวตรงสองบนตัวล่างนะได้มาอีกหลายแสนนะครับ นะครับผ่านมาแค่สองวันนะนะครับ แล้วก็วันนี้เงินเข้าอีกสองแสนนะครับนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ออกมาหลังจากนั้นมาสามเดือนเนี่ย เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจของเขานะครับเขาก็เลยมาขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดราคา ห้าจุดห้า ล้านขอบคุณอาจารย์มากโชว์บ้านด้วยนะครับเขาก็จะโชว์บ้านเขามานะครับ อันนี้คือสวดด้วยใจสบายๆนะบางคนเนี่ยก็ได้แสนกว่าๆสี่งวดติดนะครับวันนี้ปังมากนะครับบางคนก็ได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะบางคนขายที่ดินไม่ได้บูชาไปสามเดือนก็ขายได้ก็มี นะครับ นะก็มีเยอะ นะครับ นะมีโชคเข้ามาแล้วค่ะนะถูกหวยนะครับ นะยันนวคุณเนี่ยเป็นยันที่เวลาเอาไปสวดเนี่ยคุณต้องสวดให้ใจปราศจากนิวรณ์ห้านะ นะครับให้ใจสบายสบายนะครับ นะ ให้ใจสบายสบายห้ามห้ามมีนิวรณ์ห้าไม่เช่นนั้นจะจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับทำให้ใจสบายสบายก่อนสวดอันนี้ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะถูกลอตเตอรี่สามใบค่ะนะครับนะอันนี้ก็คือ อ่าเป็นเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับที่ไม่เหมือนเครื่องรางทั่วไปนะครับนะท่านใดอยากได้เนี่ย นะครับก็ไลน์ worayano หนึ่ง worayano สองหรือ ไอ ดี ไลน์ ไลน์แอดนะครับด้านล่างก็ได้